มาเลยสิเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนจากสามสี่ก้อน
อะไรกัน
<laughs> จะหน่อยก้อน
รับก้อนได้ได้หรอเนาะ พอลายก็มันหนัก เรื่องได้ อะไร
ตกได้นี่ตกถ้ายังไม่แข็งครับอยู่บอกเรานี่ งามบอกเรานี่ เรียนนาง บทเตียงนะโยนทดลองอยู่มื้อน่ะ แข็งหรือบ่แข็งหั่นน่ะ
แข็งอยู่
มันมันไปเบิดแล้วนี่
เอาไปปล่อยน้ำ
อืม โอเคบัดนี้
อืม
แล้วแถวของเอ้ยยังเหลือตัวของเจ้า
เลย
ไปไปต่อเนาะ
เอาไปทางผลก่อน
อืม
ไปผลไปผลก่อน ไปผลก่อน
ไปไป ก่อนไปเฮือนครัวก่อน ออกกำลังกาย กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่ๆสุขคนกะยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยกะมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางน้องแตว ขนบล็อก ให้มันเบิดนี่เราอะ อืม สบายดีปิดหน้าปิดตาจำบ่ได้เลย สาวอันนั้นยังสาวสาวไร่สาวสวน โอ้ คักคัก คนแต่เศร้าเนี่ยหมอแตวนี่ อืมอืม
มีเขียดลายตัวอยู่
มีเขียดอะไรโต บ่ได้ก็จับไปปิ้งบ่
บ่
<laughs> หรือว่าจับไปปิ้งนะ อ่าเลย อ่ะตอนบ่ายๆเนาะ แต่อันอันบงบงเยี่ยมเจ้ามีจักบงทั้งหมด
บ่โห
หึ
บ่โห
เบิ่งปะ เลาะเบิ่งตัวที่นั่นนะ
แม่
เพราะว่าเอ้ยเห็นอยู่หน้านี่บกสองบง นี่นี่เอ็มนี่สองบงเนาะ
นี่ก็ท้อง
โอ้ยังเหลือสี่ เหลือสี่นี่คือทั้งพ่อเราใส่นี่บงหนึงเนาะอีกบงหนึงถึงเหลือสาม สามแหละ สามบงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เดี๋ยวสามบงปงเยี่ยมเดี๋ยวถามทั้งพอสร้างแล้วก็ มีทั้งพ่อแม่พี่น้อง ของใจว่า เพื่อนน้องแตวนี่เพื่อนครัวนี่มีปงเยี่ยมบ่มีอยู่บ่
คือสิบ่ได้ใส่
ต้องถามพ่อสร้างด้วยค่ะ ไม่นี่คือ เพื่อนนี่ใช่นี่บงนึงเนาะนี่ก็บงนึงยังเหลือสามก็ต้องได้ใช้แล้วแต่เอ้ย
สองสามสี่สี่ตรงตลอด ไม่ใส่ ไม่ใส่
เออใส่เนาะแล้วก็ใส่ช่องลมเนาะ
เลย
อ่าอืมใส่ช่องเดิมอยู่เทิงนี้
เลย
ใส่อยู่เนาะ เลย คือตอนนี้ยังเหลือสี่บงบงปงเยี่ยม เหลือสี่บงแล้วก็ทั้ง ขาดตอนอันเราใส่ทั้งหัวหันกับบงหนึ่งหนึ่งเหลือสามกับหนึ่งสองสาม อ่า
เอาโทรศัพท์ก่อน
หืม
เอาโทรศัพท์ก่อน
เอาน้องแตวไปเอาโทรศัพท์ดื่มโทรศัพท์ไปขึ้นครัว อืมพอดี ทาง พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าใส่ปงเยี่ยมอยู่บ่นี่ค่ะนะว่าไปเบิ่งใส่อยู่เนาะพ่อเนาะตัวนี้ สามบงนี่เนาะอืม พอยังเหลือสามบงพอดี ใส่อยู่ให้พี่น้องเลย เป็นที่เพิ่นเป็นห่วงน้องแตวยันหายใจบ่ได้ <laughs> อ่า อ่า แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มันอับเนาะใช้ช่องลมกับบ่ไหวแล้วต้องได้เปิดออกคือเก่า
อ่า
อืมอืม มีอยู่เด้อเนาะป้าลุงเอ้ย ถามทางพ่อสร้างเพิ่นหาเฮาก็ไปเบิ่งกับน้องแตวก็มีอยู่เหลืออยู่ อ่า ใส่เขียดนะ
เอาเอาไปปล่อยละ
ไปปล่อยได้ อืม อ่ะยังอีก วันนี้จักมื้อใดทางบ่เตียงเพิ่นสิกลับมาเนาะ นี่แต่ว่าตอนนี้ก็ เดี๋ยวในทีมงานนี่ก็สิเป็นแต่ ทางบ่จันนี่ยังบ่ได้ขึ้น แล้วก็บ่บุญสารวัตรนี่ก็บ่เตียงนี่อยู่ไทย เบิ่งคลิปเราเมื่อเช้านี่ที่บ่เตียงไปเนาะแต่เห็นอยู่บ่
เบิ่งบ่ได้
บ่มีสัญญาณบ่
เน็ตหมดแล้ว เน็ตหมดแล้ว
อืม เบิ่งบ่ได้ ไปพ่อเลยเห็นคลิปเราว่าบุญสารวัตรก็มีเรื่องโศกเศร้าในทีมงานของเฮาให้พี่น้องเอ้ย ทางมาบุญสารวัตร ได้เสียคนที่ว่า สำคัญไป ทั้งอ้ายเรา ไปพ่อทั้งพี่น้องเมื่อคืนนี่เห็นคลิปเราทั้งคลิปเอาเตียงเมื่อเช้านี่ หายน้ำเล่าแล้วเมื่อเช้านี่ <laughs> เอื่อยเลย อาจจะเปิดเบิ่งอยู่ให้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่นี่บ่มีเน็ต
บ่มีสัญญาณ
มีสัญญาณเลยเพอเครื่องนี้ก็บ่มีเน็ตเนาะ ไม่ใช่น้องแตวเบิ่ง ก็ได้ยินบ่เตียงมาพังเบิ่งอีกจักมื้อเนาะสิได้มาเพราะว่า เพื่อเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ ง่ายๆให้พี่น้องเอ้ย ก็ได้กลับมา ไปเพื่อไปเพื่อมา ถ้าเอาศพมาพี่ก็สิ ลำบากแน่ เสียอยู่ไทย ยังบุญเสา ไอเห็ดได้น้องไงเอาสบายเจ้ารถ ใส่สีขนบอกบ่ คนนั้นนะ ถ้าจะจับกล้องเลยจับบ่ <laughs> เอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน อาจารย์นะคนใกล้ชิบดก่อนเอ้ยสิช่วย พ่อพ่อเปลี่ยนกันน้องแตววะ หาร้อยก้อนนี่ อืม สายยิงเนี่ยทางพูดกันเนาะยิงอย่างเดียว ทางพี่ก็สายตอก ตอกปกปกอยู่ <laughs> ในสายยกนี่ เมื่อยวะ เมื่อยแล้ว
โอเค
<laughs> เมื่อยบอกเลยสิเปลี่ยนจากสามสี่ก้อน
เมื่อย
อ่า วันอย่างได้สิเปลี่ยนจากสามสี่ก้อนวันสิเปลี่ยนลายได้ อ่า คนไว้ เป็นแถวเป็นแถว ยังบ่พอกะบ่บ่หลายปานใด เนาะเอาไปสั่งเพิ่มกันให้มามีหยังกะ เอาเป็นก่อเบิ่งก่อน อืม ไปเป็นลูกมือนะอันคนบอกได้ได้แต่วนี่ บอกอ่ะนะอาหารที่ประสงค์เฮานี่มีแต่ผู้หญิง เนาะยกบล็อกลงมาแต่ว่าบล็อกหานเรางามเลย เที่ยง งามแบบเดียวกันอยู่นะลักเจ็ด ลักเจ็ดก็งามแบบนี้แหละ อืม มาเลยสิเปลี่ยน เปลี่ยน
มากัน
เปลี่ยนจากสามสี่ก้อน <laughs> สหน่อยก้อนเถอะนะ มามา
จะลงมือนะ
มา หมูใส่กันอย่างนั้นมันจะเอาลายเอาล่ำก้อนนี่ <laughs> โอ้โอ้ตั้งแต่ว่า เอาเช่นกันเอาล่ำก้อนเนี่ยได้หรอเนาะ พอลายก็นะ เรื่องรอบ ไปร้าย ตกได้นี่ตกถ้ายังไม่แข็งคักอยู่บอกเรานี่ งามบอกเรานี่ ไปเรียนมา บ่เตียงนะโยนทดลองอยู่มื้อน่ะ แข็งหรือบ่แข็งพุ่นน่ะ
แข็งอยู่
แข็งคักเป็นหยังเนาะ เขียดบ่ได้ย่านย่านแต่มีเงาะเดี๋ยวนี้
แต่เช้านี้เห็นตัวหนึ่ง
มีเงาะอะไร
เลย
เออ เป็นตัวหนึ่งพุ่นน่ะ หนูเองเนี่ยเขาไม่งอดตอนนี้ยันไห้แล้วเอื่อยนี่ ไปอยู่บ่เฮ้ย ว่าสิหุ่มลงจักเนาะ นี่แหละเอาไปใกล้ๆนะ เดี๋ยวน้องแตวยกก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้ช่วย จะได้เมื่อปะ
เลย
เดี๋ยวลาไก่มาเลย ว่านี่ เฮ็ดให้เราอันนั้นเมื่อทำถ่ายเพื่อนสบายจนค่ำ ว่านี่
ระวังมือแตกเด้อเอ้ย
โอ้ย เอามันสิแตกจะได้เป็นเฮาสิได้ทับมือ <laughs> ป้อนป้อนเขาหู้พี่ ใครอยากได้ อยากคือออกนี่มายกบล็อกรถ ยังว่าแน่
เครียดบ่
เขียดบ่ เพราะในห้องเจ้าคนไว้แล้วเนาะ
เลย
แต่มันนี่อากาศดีแล้วมันนี่เนาะ
แม่น
อากาศแบบมันบ่หนาว เมื่อวานนี่จุดจังเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่กับมือ คุณมันธาตุนะมาชื่นนะป๊อด
มือซื่น
แต่เที่ยงว่ามันธาตุบ่ได้หยังเลย ไปขุดหยัง ขุดก็ขุดเขียด เออ เมื่อเช้าเนี่ยไปคายแล้วบอกเช้านี่นะ ไปเรียนโรงเรียนนี่ เออ ไปหาคุดคู่เขียดแล้วอะ ลูกได้เรากะ หาคายคุมือ
ปกติเพิ่นแหล้วเพิ่นก็มีแต่ผู้เดียว
แต่คนเดียวว่าแต่
ผู้เดียวหาเงิน ผู้เดียวหาข้าว
เราบ่ได้มีข้าวกินบ่
แม่น
เราออกบ้านข้าวกินด้วยกันบ่
เบิด
เออ
หน้าเพิ่นมีอยู่บ่หลาย
มีหน้าอยู่แต่ว่าบ่หลาย
เลย
แต่บ่พอกิน
เขาบ่งาม
อ่ะเออมากองนี่กองนี่เจ้าเนาะ
เลย
ดึงมาก่อนอย่าไปงอด ไปงอดเดี๋ยวเพลงไงเนาะ มันทอดเจ้าแล้วคิ้วมันจะสูงแล้วบัดนี้
ผมเป็นยัง
เจ้าต้องเอาตัวนี้ไปที่ก่อน
เลย
มันสิยกขึ้นเมื่อสิบ่ได้
แล้วก็ย่อไปทางคุณก่อน
อ้าวเขียเต้าเต้าเต้าตัวใหญ่แค่นี้ เฮ้ยเฮ้ยสีนี่
ไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าเขียดตะมูเฮ้ย
นี่เห็นอยู่
ใหญ่ช่ำไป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  เขียดแต่ใครอยู่เขียดแต่พอเป็นขี้เทียบ ขี้เทียบในหัว เป็นเด่นพบอยู่ นะกอของเอ้ยเพิ่นละ
เลย
อ๋อมีได้เขียดน้อยเพิ่นน่ะ
นี่แต่เช้านี้มีลายอยู่
เดี๋ยวมันมันไปเบิดแล้วนี่
เอาไปปล่อยน้ำ
อืม โอเควันนี้
อืม
เดี๋ยวแถวของเอ้ยยังเหลือตัวของเจ้า
เลย
ไปไปต่อ ถึงคิวเจ้าแล้วบัดนี้ <laughs> ถึงคิวเจ้าเลยสิชูงแล้วบัดนี้ คนมันยังชูงเนาะ
เอาไปทางผลก่อน
อืม
ไปเห็นไปผลก่อน เอาผลก่อน
ไปไป ก่อนไปเฮือนครัวก่อน ออกกำลังกาย ไม่ได้เห็นเหือลายมือได้นี่ ยังยังอยู่ป่ะ เจ้าก็ว่าคดเจ้าก็ ว่าคน เออขนมาไว้นี่ป่ะ ยังก็ตามแต่พอเราหายเลย <laughs> เนาะ เออ รัง เบินเนาะ เบินจังว่ากันลูกแก้วให้พี่น้องไอ้มื้อนี้ ยังไม่ได้เทคานซับ ยังไม่ได้ใส่ดอกเรา
เอาไปผลก่อน
อืม เสือจนเปียกอังเตี้ยเพิ่น <laughs> ไปขึ้น ไปเฮือนครัวพุ่น ต่อ เรื่องคนไปก็ไล่พักผ่อนก่อน
หนึ่ง
เพราะว่าให้เราเฮ็ดเวียกตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันพอดีไป ตันเพิ่นยังมีอยู่ยังมีใส่อยู่ ค่อยเฮ็ดไปเนาะ บ่ได้ใส่ชุบมือมันก็มันแต่เบาดิน่ะ มันสิโพกอยู่นี่เนาะ
แตก
เออนี่น่ะมันสิหนาอยู่นี่ ลองได้ใส่ชุบมือเพิ่นลงแต่ว่า
เหียน
มือเป็นหยังคือซ้ำ ขี้ดินบ่หรือว่าไม่นี่
พอไปตอกอยู่ โรงเรียนก็เลยตอกมือตัวเอง
โอ้เพิ่นให้ตอกไม้ไปตอกมือเจ้าของ โอ้ยเนาะ เอาไฟเริ่มกินเอ็มร้อยนี่
ว่าหมดแล้ว กินแต่เมื่อวาน
<laughs> โดนสร้างเนาะ ตัวเรามัน แล้วกินกาแฟเราไม่ได้ตาข้างพอดีเนาะ
นั่งเช้าเมื่อยบ่
ไปเลาะเบิ่งเพื่อนจ้ะวะเลาะเบิ่งแถวๆนี้ เลาะเบิ่งก่อน มีอยู่เด้อป้าลุงเอ้ยปงเยี่ยมหน้าต่างเฮือนครัวเนาะ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงน้องแต๋วย่านน้องแต๋วหายใจบ่ได้ฮอด มีอยู่
มีอยู่
ก็ยังเดือใส่เฮือนคุทั้งดังนะกะ ยังเดือสามบงพอดีเลย
มื้อนั้นเขาไปอ่านคอมเมนต์เขาเจ้าว่า คือว่าเอาประตูห้องน้ำออกมาก็เลยลืม
โอ้ <laughs> ถ้าเพิ่นบ่คอมเมนต์เฮาก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
แม่น
อ่า
เพิ่นว่าคือว่าเชียงซื้อมาอยู่
แม่นแหละ อืม
ลืม เฮาเฮ็ดเวียก
แต่เอื้อยก็ยังบ่ได้คิดสวดเท่าเพิ่นมีทั้งพี่อยู่ประเทศไทยเพิ่นได้โทรมาว่าให้มาบอกน้องแต๋ว ที่เอื้อยมาบอกเจ้านั่นแหละ
เลย
แล้ว ถ้าเพิ่นบ่โทรมาเพราะว่าตะกี้ทางบ่เชียงเพิ่นได้สั่งท่อของน้ำมานี่เด้เนาะ
แม่น
สั่งท่อของน้ำมาแล้วก็พร้อมมานี่พร้อมอันนั้นก็คือมีบ่อันจะโคกนะอัน
มีแล้ว
โทนางนะ
เลย
อ่า
ครบหมดแล้ว
ท่อเด้
พอมีแต่พอใหญ่
ไอ้ขอต่อมีบ่
ไปเบิ่งก่อน
ไม่ใช่ อืม อืมบาดเลย บอกน้ำกันก่อน จิบฝุ่น โอ้ มันอยู่ใช่
อยู่นะ
ฮะ อยู่ฝุ่นผู้
อืมมีอยู่
ขอต่อไม่จังอ่าน
ตัวนี้บ่
โมเมนต์ขอต่อมันใหญ่ซ้ำนี่แหละ
อ๋อมีอันหนึง
เมียหนึ่ง
โดย
อืม อันนี้คือเพิ่นเอิ้น ยาวเติบบ่มองดูค่ะ
บ่ยาวปานใด
มีแต่ว่า โอ้ บ่ยาวปานใดเนาะ พอดีเม็ด สองเม็ดบ่ประมาณเม็ดปลายเนาะ เจ้าจังเม็ดเจ้านะ
เม็ดชี
เม็ดสี่
มันคือจะเป็นเม็ดห้า
อันนี้ก็สิประมาณเม็ดห้าเนาะ ตั้งแต่ว่าเม็ดสี่ เออ มีแต่ว่าทางนั้นก็มีแต่บอกทั้งหมดเตียงเพิ่นเวลาเพิ่นขั้นตอนที่เฮ็ดตัวนั้นเนาะแล้วขั้นตอนตัวนี้คือเพิ่นยังบ่ได้ใส่ให้เฮาคือเฮาคุยกันแกเพิ่นมีแต่ก่อให้ เพิ่นก่อเพิ่นยังให้เด้ ฮ่า เป็นได้พักหญ้าตกตาหดแล้วบ่
ตอนแรกยัง
อืม เช้าเย็นเพิ่นว่าเมื่อมื้อนั้นได้ใส่ป่นกบพอดีเลย ใส่ผักหอม เนาะ ว่า ดีใจน้ำแหละ มีแหละมีทั้งนั้นเลย อ่านั่นก็มีแต่ซื้อเพิ่มโบราณเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็เชฟบันไดอยู่ประมาณสามขัดลงมา อืม เพิ่นก่อนี่จักมือละ
สามมื้อนี้
สามมื้อนี่เนาะ
โดย
สามมื้อนี่ หาคนเฮ็ด กะ แต่รอเบิ่ง ขั้นตอนต่อต่อไปค่ะพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะมา ได้ยินเสียงประตู ตัวเอ้ย พี่แดงไม่หีป่ะ เห็นแต่หัว ประตู ใจเอ๋ <laughs> สบายดี ประตูเรามาเห็นเดือนน้องน้ำผุดได้ยินแต่เสียงแล้ว เนาะ ได้ยินแต่เสียงเราอ่ะ อืม <laughs> ไอ้รถเรา ว่าว่าส่งหนุ่มเราไปจากมันอีกอะเนาะ จะจะเอ <laughs> ว่าจะเออยู่ที่ได้หมดนี่ อ๋อโดย
ประตูเพิ่นเปิดอยู่ใน
ฮะ
เปิดอยู่ในเปิดอยู่นอกเพื่อเฮาสิใส่กระแจอยู่นอก
อืมขึ้นกับผู้มักเนาะ ขึ้นกับผู้ชนมักชนชอบ
เฮาเฮา ไอ้ยังกระทิมเข้าห้องยันมันสิหก
จะ
ยันมันสิปิดประตูบ่ได้ก็เลยปิดทางนอก
มีอย่างปิดเขาปิดเขากันทีมเขาห้องเลย
เลยก็เลย
อ่ามาสองคนมาไอ้ อ่าสองหนุ่ม ทางปุ่นกับสองหนุ่ม อยู่บ้านน้องนิง หัวปากหัวว่านำกันเลย <laughs> อ่า
โยพอกับลูกที่ไหนว่ากัน
เลย <laughs>
งานบ่ได้นะ
แน่นละ <laughs> บ่หยอกกันก็บ่ได้แล้วเนาะพ่อกับลูกเลยใช่ป่ะห่วยมันเชี่ยวแล้วนี่วะ เลยอ่ะสมัยก็ได้เมื่อได้แล้วก็คำมาใกล้มาใกล้มาเลย เขาก็จะได้เมื่อป้าได้ถึงเวลาได้ เนาะ ใกล้เวลาแล้ว แล้วน้องน้ำฝนกับทางไอ้รถกับประตูเพิ่นมาดำเนินการแล้วตอนนี้
ไปครับหัวหน้าแล้ว
ไปตามหัวหน้าครอบครัวก่อนเมื่อวานนี่ไม่ได้ไปรับเราเราหายอยู่ <laughs> ตัวสั่งให้ยังเมื่อวานนี่สั่งหนวดบ่ จะโทรมาเมื่อคืนนี่ว่าเอาหนวดให้แน่มัดหนึ่งยังหนวด <laughs> โอ้ยรถเลยลืมดิ้นพันกันแล้ว
แต่ที่ทำเงินมันลิ้นลิ้นจะพันกันเลย
เลย อ๋อ นั่ง ตะปูก็ยังเพิ่นว่าอีหยังตะปูอ่ะ จะสร้างหนวดให้เด้อเพิ่นว่าอีหยังหนวดบัดนี้วะ
บ่ได้บอกเขาจะได้ชื่อเลยครับอยู่เพราะ
โดย ชื่ออยู่
ลืมบอกลืมบอกเขาแล้ว
อ่า
บอกให้ชื่อก่อนเลยเด้อน่ะ
ตอนเราซื้อแล้วเข้าไปเราซื้อ น้อยแมงมิงซื้อแล้วเหรอวะ เจ้าเจ้าซื้อมาได้หนวดเหรอยังหนวดเหรอวะ <laughs> เลย ป้าสันกับป้าละบัดนี้ ป้าแตวจ้า
เลย
เมื่อป้านี่ได้บัดนี้ ถึงเวลาสมมาพอควรน่ะไป ไปเบิ่งบอกทั้งพ่อสร้างแล้วก็จะได้เมื่อเลย อืมอยากจะสิมาจากมือสิชวนน้องแตวนะเอาดินนี่ไปบิดหนาเฮือนก่อน
ยังบ่ทันมีรออยู่
ยังไม่มีล้อป่ะ
เลย
อ๋อต้องได้ใช้ล้ออยู่เนาะ พอสร้างนะว่ามีล้อป่ะ
เพิ่นบ่ได้เอาล้อมา
อืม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 
ล้อตีนหัวบ่
ล้อนี่จักอันหนึ่งเท่าไหร่เนาะเอาไว้อยู่
เอ่อสามแสนบ่
สามแสน
ทางบ่าวไล่ซื้อให้
เราว่าสามแสนป่ะ
อืม
อ๋ออืมอืม ไปโอเคฉันเนาะมีอย่างใดจังว่ากันเด้อเอ้ยกลับก่อนบัดนี้อ่ะอยู่ดีไม่แห้ง สู้ๆอย่าคิดเรื่องแนวบ่คิดกะยะ
เลย เลย
เนาะโดยมามังระเบิดเอ้ยมา
เดินทางปลอดภัยเด้
<laughs> โดยเมื่อครับหัวหน้าก่อน
อ เดี๋ยวมีเวียกสิโทรให้
นี่อยากจะโทรหานะเสียเงินไม่ต้องโทรเลย
โดย
<laughs> โดยไปบัดนี้เนาะกลับป้าได้รถเด้อโดยไป จะได้เมื่อก่อน ทางเฮาก็จะได้ไปรับเอาทางน้องพิงก่อนถึงเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่โดนบ่ได้เนาะเวลาก็ไล่มา เอาแต้วเอาเลยนะ ติ๊บเข่า <laughs> ไปไปมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาหักส้มคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อตอนนี้สองครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งเพื่อนน้องแตวแล้วก็เพื่อนน้องน้ำพลทางสร้างเพิ่นก็ได้เฮ็ด เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เออขอบใจเด้อ
โดย <laughs> สบาย ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี